ตอนนี้พอดีคุณนาเขาขาย1,000นะครับผมก็เลยเอามานะผมก็ยังไม่เห็นหรอกเขาบอกมามีลูกหลงอยู่ลูกหนึ่งนะครับเขาซื้อมาเขาขายเขาบอกมันโยนไปโยนมานานแล้วขายขาดทุนนะครับ1,000นะครับผมก็เลยซื้อมาวัดดูว่ามีอะไรบ้างนะครับยังเก่าดูดิฝุ่นเฟินคักเลยการเปิดดูหมดทุกอย่างแล้วนะ อันนี้เขาเปิดมาแบบนี้เลยนะผมได้สภาพนี้เลยนะสภาพนี้เลยนะดูแล้วกันแต่ผมมีมิกกี้ใบเองละ แถมตัดก่อนนะ ครับ รอดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะ ซื้อมาทำคลิปในลูกเนี้ยนะครับแต่ก็น่าจะได้อยู่นะครับมีอย่างนี้เยอะๆเอาครับราคามันถูกนะครับแต่เขาไม่มีหรอกไม่ใครซื้อมาได้ลูกพันค่าส่งก็ไม่คุ้มละนะครับ ครับคือของเขาเหลืออยู่นะเขาขายมาให้ผม ดูแล้วกันนะครับ ครับจะรวย ไม่น่าขาดทุนอยู่แล้วนะครับใจผมว่านะ มี ครับนานได้ทำคลิปทีไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้นะครับของเขิงมัน ไม่หาไม่ค่อยได้นะก็เลยไม่ได้ทำนะครับ เริ่มดูก่อนเลย เมียหยิบใบแรกมาแล้วนะครับ อันนี้ได้อยู่แล้ว ใบแรกเลยนะที่มองว่าพอได้อยู่นะเป็นพวกทีมนะครับ แต่งานปลอมเมื่อไหร่เฮียเอ้ย ครับขออภัยในคำหยาบด้วยนะจะมีหลุดบ้างนะจ๊ะ ผู้ปกครองควร ต่ำกว่าอายุ18เรียกผู้ปกครองมาดูด้วยนะครับ จะได้ลุ้น พวกนี้ทิ้งนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเน่าทิ้งนะครับอย่างพวกนี้พอได้อยู่นะครับเป็นทีม เลยเฮียอะไรมึงเนี่ย นี่เลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะเขาให้เอาสไลเดอร์มาโยนให้ นี่งานธรรมดาธรรมดานะครับ โยนไว้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันเยอะนะครับของมันเยอะนะฮะ นี่มีแดดได้ใบก็แดดนะครับ แต่10 ใบก็พันละเมิง อันนี้หน้าหนังนะครับหน้าหนังก็พอได้อยู่เป็นหนังนะเป็นหนัง ดูเลยนะครับลูกละพันเคสุดยอดแล้วนะครับ มีที่ไหนอยู่วะเนี่ยนี่มีวินเทจด้วยวินเทจอะไรวะเนี่ยวินเทจไม่ใช่ละ ครับ พวกทีมพวกอะไรนะเนี่ยพังเยอะอยู่ นี่แชมเปี้ยนปลอมปะวะไม่ปลอมเลยไม่ได้อยู่นะครับ วินเทจนี้ไม่หักไม่แตกพอได้อยู่นะครับเอ้ยมันจะลั่นอย่างเดียวมันจะล้มอย่างเดียวแสดงว่าวินเทจเยอะน่าจะล้มเนี่ยครับ ศูนย์ไม่ค่อยดีแล้ว1,000เนี่ย หางเยอะอยู่นะ ไพโอเนียปีกโค้งนะครับ มีแต่ไข่เหลืองด้วยเฮ้ย โยนไปเรื่อยก่อนนะใจเย็นนะ นี่คูบูต้าเดี๋ยวเน่าหน่อยนะอาจจะไม่ พอได้อยู่ซักเอานะครับ นี่การ์ตูนเก่าๆนะครับนี่ การ์ตูน เอาไปก่อนอันนี้ทิ้งนะครับเน่าๆก็ทิ้งไปนะไม่ต้องซีเรียส 1,000 บาทครับมีอย่างนี้ให้เยอะๆนี่มันเลยบอกให้ แต่ผมไม่ดัดมันมากนะแค่แบบนิดๆพอนะครับเพื่อไว้นี่ได้อยู่ มันไม่เสียนี่วินเทจยังไม่เจอตัวดีเลยนะ เจอพวกเอาสแนปพวกอะไรอย่างเงี้ยทิ้งนะครับ สอบแท่งเนี่ยต้องวัดดวงครับเน่าทิ้งเลยเสียเวลาซักนะครับ นี่ดัด NY พังอย่าขาดหมดละนะครับ นี่ USA ด้วยแต่ว่าไม่ดังมากสแนปได้อยู่ ปีกก็มาอย่างนี้เลยนะกระสอบแท่งมันจะเสียตรงระบบที่ว่า สภาพปีกมันจะบางทีมันเน่ามานะปั้นยากหน่อย ต้องไปซ่อม แบบนี้สวยลูกฟูกร้อนใหญ่ยี่ห้ออะไรวะ ผ้าสวยนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนแต่เหมือนจะหักไว้ก่อน นี่ใครแอร์บอลมาเนี่ย ลองดู ฝั่งนี้คือเอาฝั่งนี้คือยังไม่เอานะครับนิวิล่าพวกนี้นะครับ นี่เลยนิวิล่านะครับ อันนี้ใหม่ๆไม่เอา เนี่ยบางทีมาทุกอย่างนะมาทุกอย่างมันก็จะเน่าหน่อยครับ ตามสภาพตามราคาของนะครับ ลุ้นเจอใบเดียวอ่ะผมบอกให้เลยลุ้นเจอใบเดียวนะแพงๆใบเดียว นี่ก็เป็นพวกอย่างนี้ก็ผังอ่ะได้สแนปนะครับ โยนไหนดีวะโยนนี่ก่อนอ่ะ วันนี้สวยเฮ้ยวันนี้สวยวันนี้สวย ไม่ใช่ น่าจะเป็นงานญี่ปุ่นเนี่ยเป็นออกญี่ปุ่นมาแรกนึกว่าสวยนึกว่าลายรถนะครับดูเลย ฮะ ลุ้นทีมแพงๆใบหนึ่งพอนะครับ ไนกี้เก่า นี่ไนกี้เก่านะไนกี้อันนี้สวยเดี๋ยวตังค์อยู่200-300ได้100อ่ะเรือเริ่มขาดเลย100ละ อันนี้ผมยังไม่ได้ขายนะผมพูดราคาไปมั่วๆอยู่นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง นะก็ติดพวกแดดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ปีกช้ำปีกงอว่ากันอีกทีนึงนะครับ ปีกผมนี่ปีกหัก นี่อะไรวะในลายอะไรไม่รู้อะทรง70ด้วย สีดี เดี๋ยวไปดูกันโอ้ยมันจะล้มอย่างเดียวเลยวะเฮ้ยมันยังไงวะ อ่ะหยิบไปก่อน ทีมน่าจะเป็นพวกติดจีนเยอะนะครับงานจีนแบบว่าจีนกองแก๊งหน่อยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ติดทุกอย่างเลยนะเป็นเขาไม่ได้คัดมาเลยมั้ง เขาเลยขายไม่ได้นะแต่ไม่รู้ว่าโดยส่วนตัวตอนแรกเขาขายเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือจังหวะมันเหลือลูกเดียวแล้วเขาบอกเอาไหม นี่เลยงานเก่าไปเองละนะครับ ทีมพอได้อยู่นะครับ โดยส่วนตัวผมไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่นะแต่มันมีลูกเดียว เขาเหมามาให้ผมไม่ได้เหมาหรอกมีลูกเดียวกันแหละ บางเอาไปบางเอาไป ดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย ลายกุหลาบอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังไม่เจอแบบโดดเดียวใบพันเลยนะอยากเจออยู่นะครับ จะได้คุ้มๆหน่อย ไอ้นี่เยอะเหมือนกันหมดของแกงเยอะนะถ้ารู้ว่า 3,000 นี่รู้เรื่องเลยเจ๊งนะครับ 1,000อะได้อยู่นะครับ บอกอย่างทรงแบบไม่ใช่มันเยอะนะครับ วินเทจมันน้อยแล้วก็ ตัวจะเอามันน้อยนะครับ อย่างเงี้ยขายใครอ่ะ ขายถังขยะนะ เรื่อยๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยทิ้งนะครับคือก็ทำมาคนโกดังทำมาน่าจะอัดให้สวยหน่อยทำมาให้สวยหน่อยแล้วก็มันจะได้แบบ มาถึงเสียค่าส่งมาแล้วนะครับ ยังไงดูไปเรื่อยๆแชมเปี้ยน วินเทจแต่วินเทจอะไรไม่รู้พัง พันเดียวไม่มีฮาลงฮาเล่หรอวะ หัว โดนต้ม ไม่โดนต้มหรอกนะครับ มีกุชชี่ด้วยกุชชี่ป่ะแล้วรู้จักกุชชี่ป่ะ กุชชี่กุชชี่ปลอมนะเดี๋ยวไว้ก่อนเผื่อขายได้ตังค์ อันนี้ก็หน้าหนัง นะครับไป อันนี้อะไรไม่รู้ อย่างยับจีนเอาสแนปนะวันนี้ผมถือเอาสแนปนะครับมิชลินกองแกงเลย นะครับมิชลินเดี๋ยวมาดูกัน รีวายสักใบด้วยวะ1,000เอารีวายเลยเว้ยยีน มีสัก100 ลูกนะมึงมันนี่ลายสวยนี่พอได้ละลายรถนะลายรถ นี่ไม่เอานี่ไม่เอา นิวิล่า FF เนี่ย ก็ติดพวกทีมครับที่เห็นเนี่ยคือทีมนะครับนิวิล่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์อะไรว่านไปนะครับทีม ยังไม่เจอตัวโดดมากนะครับทีมธรรมดาธรรมดาเลย ไม่เจออะไรเลยนะครับ เจอพวกอย่างเงี้ยพอปิดหูอะไรพวกนี้นะครับธรรมดาธรรมดา แต่มันน่าจะมีบ้างเหรอวะทั้ง หมวกประมาณ200 กว่าใบเหมือนกับสอบแท่งทั่วไปนะครับ สอบแท่งทั่วไปนะครับอย่างพวกนี้พอได้อยู่ นี่วินเทจใบนะผมเห็นโอ้ใบนี้ก็ได้แล้วอันนี้สวย กาโม่นะครับลายนี้ลายกวางนะอันนี้สวยสกรีนนะ ผ้าเต็มใบอันนี้ไม่น่าจะหักนะ คิดว่าไม่น่าจะหักนะต้องไปลงน้ำแช่สักหน่อย ได้ใบแล้วจะได้มองว่าน่าจะได้ใกล้ๆพันละที่โยนไปนะที่เหลือคือกำไรนะครับ เจออย่างนี้บอกแล้วมี100 ลูกก็ซื้อนะครับให้ออกประมาณนี้นะไม่ใช่
ขยะมานะนี่วินเทจแบบนี้น่าจะพัง พังนะ USA ด้วยนะครับ พังนี้เดี๋ยวนี้ซ่อมไม่คุ้มนะซ่อมไม่คุ้มนะ เอาสแนปอย่างเดียว งานมันถูกนะครับ พังๆก็มีนะครับนี่อะไรไม่รู้สวยอยู่นะครับลูกฟูกสองสีตัวสายหนังนะเขาขายได้ ธรรมดามิกกี้เกียนๆไว้ก่อน ไนกี้เก่าไนกี้เก่า คือหมวกเก่าไม่ใช่งานเก่า ฝากติดตามยูทูบด้วยนะผมจะลงเรื่อยๆนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงนะไม่ค่อยได้ลงก็พยายามจะลงอยู่นะเรื่อยๆเลย LA สแนปนับได้อยู่วันนี้นะครับ ใครโทรวะอยู่โทรศัพท์ดิ BOY Boy Girl อะไรเนี่ยสักอย่างนึง
หักไปแล้ว โอ้โหบูเมืองเป็น มึงนี่อยู่ในผิดที่ผิดเวลาจริงๆเลย ไปอยู่มุมกระสอบแบนดิครับ ยี่ห้ออะไรนะ เด็ก แดด อันนี้คนดีนี่ว่ะอาร์มสวย ลูกฟูกน่าจะได้ปิดหู เป็นกระต่ายเล่นสกีสวยอยู่ ปิดหูแต่อันนี้พังไว้ก่อน จะหมดแล้วนะครับไปเรื่อยๆเลยจะหมดแล้วนะครับยิงยาวๆนะครับขออีกสักใบหนึ่งเด็ดโดดหน่อยเด็ดโดดยังไม่เจอใบโดดแต่ว่าเฮ้ยใบนี้มันต้องใบนี้อะไรอย่างเงี้ยไป นี่จอแดนเว้ย ใบนี้ได้300กุชชี่เว้ยแสเหี้ยเมื่อกี้ก็ปลอมไปใบละ <laughs> กุชชี่นะ ไอ้สัตว์ ผ้าหนังผ้าน้ำมันนะโยนไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิด แต่บางคนถ้าไม่เล่นวินเทจได้คนมองว่าจะวินเทจเดียวนะตายนะครับอะไรก็ตายนะครับมันไม่มีวินเทจนะครับ แต่มองว่าโดยรวมภาพรวมนี่ได้อยู่เลยนะครับสวยนะครับถือว่าสวยนะสำหรับกับราคาที่เราได้มันมานะโอ้โหใบนี้เมืองไอ้เหี้ย500มีแน่เฮียดราก้อนบอลญี่ปุ่น300อ่ะ นี่นะครับดูตัวอย่างนะดราก้อนบอลแซดนะครับแต่ว่าเน่าหน่อย เน่าจังว่ะ เห็นโอกเล่บางแล้วโอกเล่ด้วยนี่โอกเล่ โอกเล่นะครับพังนะครับสวยไปสวยป่ะพัง ทิ้งนะ ดราก้อนบอลโก ไมเฟอร์รี่อ่ะนะเฟอร์รี่ได้อยู่ มิกกี้ใบหนึ่งได้อยู่นะครับ พอสวยอยู่สวยเลยแหละนะครับเทียบกับราคาแล้วคือสวยเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีลงเรื่อยๆนะแต่ช่วงนี้เบรกๆหน่อยไปลงเกลือไม่ได้ไงผมไม่อยากไปโควิดมันเยอะไง ก็เลยไม่ได้ไปนะครับก็เลยไม่อยากไปร่อนมากนะแล้วบางทีทำไว้บางทีคลิปมันก็ล่มนะครับเลยว่า ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆแล้วกันนะครับนี่เบนซ์เด็กเว้ยสวยนะ เบนซ์นะงานดีงานดี แดด ด้วยโอ้ยใบนี้ได้โยได้โยมาอีกใบแล้วครับ ไปเปลี่ยน snap หน่อย ลาพาร่าเอาเหมือน arm มันเอา arm มาเย็บแน่เลยว่ะ arm ไม่ใช่ arm มันเนี่ยตัวเนี้ย ไปใส่อะไรใส่ได้ย้ายอาร์มมาใส่ใบอื่น ลาพาร่าใบนี้เป็นลาพาร่านะ ใส่ลูกปลามี200 300อ่ะนี่แดดอีกใบหนึ่งนะครับ อ้าว นี่อะไรไม่รู้อ่ะแต่พอได้เปิดหัว พวกสายติดก๊อฟนะครับ หมดละนะครับหมดละนะครับถ้าดูหมดละนะครับเดี๋ยวมาดูกันอันนี้อะไรวะ ดันลอบดันเน่านะครับ สามสี นะครับเขียวเหลืองม่วงแดงนะครับ มิกกี้นี่มิกกี้ นี่น่าจะเป็นพวกรถแข่งนะครับรถซิ่งรถแข่งนะจ๊ะ นี่เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ นี่ไม่รู้จักนะครับ นี่อะไรวะอ่านไม่ออก โดยรวมกระสอบลูกนี้นะครับสำหรับผมถือว่าโอเคนะครับกับราคาที่เราได้มันมานะครับกับค่าตัวที่เราได้มันมานะผมถือว่าสุดยอดละนะครับง่ายใบละ100นะครับกะที่ว่าบางอันนะ100นะอย่างเงี้ยได้100แน่ๆนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยลาพาร่าเนี่ย100แน่ๆนะครับพวกนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะไม่นับนะได้100เนี่ย นี่โรยล่านี่พอได้ดันบอลนี่ได้100อยู่แล้วนะครับคิดง่ายๆนะไอ้พวกนี้ก็สีมันได้นะครับก็พอได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นผ้าบลูเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับจอแดนเน่าอยู่นะครับ เยอะอยู่นะแดดหลายใบอยู่นะครับ แล้วก็ นี่พวกนิวล่างานเก่านะครับ เห็นว่านี่ผมเห็นอ้ามปลามาผมก็เลยเอามานะจ๊ะ อันนี้อะไรนะจูเวนตุสนะครับจูเวนตุสนะพูม่าใหม่ๆเลยนะครับแหวนหนึ่งใบนะครับ สองแถบแบนได้สัก50-60 บาท100มิกกี้ใบนี้ได้100แน่ๆนะครับผมไม่ได้ขาย100นะ300อ่ะใครเอา ลูฟี่นี่ก็มี100แน่ๆนะครับขั้นต่ำนะ ตีราคาขั้นต่ำเอานะรวมๆได้10 กว่าใบก็น่าได้ละนะครับถ้า100ผมก็ซื้ออ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ลายสวย3สีนะครับ อาร์มสวยๆนี่พวกนี้ตรงนี้ปีกหัก นี่ USA ใบนี้หนึ่งน้อยมี300 400แน่ๆนะครับ วางกาโม่ตัวนี้นะดูสกรีนได้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็พวกแดดลูกฟูกธรรมดา ครับ เช 100ได้แน่ตัวนี้ก็น่าได้100ขึ้น ปิดหูสวย หนังนะครับหนังนะ ไนกี้เก่าๆนี่ไนกี้เก่าๆนี่นะครับไนกี้เก่าๆอันนี้พวก New Era นะครับที่โยนมาคือ New Era นะ อันนี้ก็พวกแชมเปี้ยนนะครับ นี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้จักว่ะ มีอะไรอย่างนี่ LA Snap หลักจักรยาน อันนี้ DKNY นะครับเป็นแบรนด์นะ Fila นะครับ เฟอร์รารี่มันหักเปล่าหักเดี๋ยวทิ้งนะครับ นี่เลย USA ธรรมดาแบบนี้มี100แน่นะครับแบบนี้ก็100แน่นะครับแบบนี้ป้ายเก่างานเก่า นี่หมวกเด็กนะครับ NY ทีมจอแดนเนี่ยนะใบใหญ่ได้อยู่นะครับ แดดธรรมดานะครับ หมวกอะไรไม่รู้นะครับ รถนี่100แน่นะครับ USA ปีกหักนะครับก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมนะครับก็ สรุปก็ประมาณนี้แล้วน่าได้สัก40 ใบได้มั้ง30 ใบ40 ใบได้ นะครับโดยประมาณเอานะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเดี๋ยวยังไงผมพยายามลงเรื่อยๆนะจะพยายามหากระสอบมาลงเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี